สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องตู้ Music Sound <laughs> อ่ะนะครับมื่อนี้กับเมื่อวานข่าวหน้าปีครับพี่น้อง โดยใช้เครื่องหว่านข้าวนะครับ จากร้านอุบลวัสดุ ยี่ห้อเนสนะครับ ข้าวก็ขนมาเต็ม นะครับ เต็มโรตารี่ <laughs> เบิดไปละ นะครับ ให้นี่เบิดสองสอบครับ ใส่เครื่องหว่านนะครับ ข้าวเดียวครับ ข้าวเดียวนี่คือข้าวเบิดนะครับ <laughs> ว่าเป็นข้าวเดียวแล้ว อันนี้ก็ ตุนแรงครับ เอาโรตารี่แก่มานะครับผมแค่โยนบ่ตก ถ้าตกนี่มันแตกนะครับ กระสอบมุนเรียบร้อย หนูยำนะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้นั่งครับ พ่อตาเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเพื่อที่จะ เอาไว้นั่งเทเขานะครับ เพราะว่า ผู้ใด แบกเครื่องพ่นเขาพ่นปุ๋ยนี่คือสิฮู้นะครับ ว่ามันหนักส่ำใดนะครับ เป็นเครื่องที่หนักนะครับ แต่เขาบรรจุได้ก็25 กิโลครับ เครื่องอีกเป็น10รวมแล้วประมาณ35 กิโลกรัมนะครับ ก็เลยต้องมีเก้าอี้นั่งเทนะครับ เอาเครื่องมาตั้งแล้วก็ใส่คู่หน่อยครับ เท เขาขึ้นข้างบนนะครับ ตอนนี้กำลังหว่านอยู่ ให้นี่นะครับ3ไร่กว่า นะครับ3ไร่3งานนะครับ ไม่ถึง4ไร่ นะครับคาดว่าสิใส่ข้าวอยู่ประมาณ ตอนนี้เขาก็บดไปหลายประมาณกระสอบหนึ่งครับ สิโตอยู่ประมาณ3กระสอบคงสีพอดีนะครับสำหรับไฮนี่นะครับตกไร่ละ1กระสอบนะครับ กระสอบกับ กระสอบขี้ไก่นะครับ ประมาณ25 กิโลกรัมนะครับ <coughs> ผลผลิต ต่อปี <laughs> กะ บ่ปานใดนะครับนะกะ ให้นี่กะตกอยู่ประมาณ30กว่ากระสอบนะครับ3ไร่ประมาณ35กระสอบ ปีที่แล้วนะครับได้บ่หลายปานใดนะครับ แต่ที่ ควรที่จะได้หลายก็คือค่าตอบแทนนะครับนะ ค่าข้าวค่าน้ำนะครับขายได้แต่ละปีนี่ก็ คันแม่น ยุคที่เจริญรุ่งเรืองนะครับนะประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบก็ได้หลายครับ ได้หลาย นะครับช่วงนี้ก็ทำใจในจักหน่อยนะครับผม นะก็บ่ว่ากันนะครับนะเป็นยุคเป็นยุคไป นะครับ ยุคหมานกับหมานครับ ยุคบ่หมานกับ อดสะเหงื่อกินคาตางขิงหรือว่าอดสะเหงื่อกินลิงตางกระต่าย นะครับ ไปเรื่อยๆครับผม สำคัญคือเราอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดมันนะครับ ใช้ชีวิตนะ ไปเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้ก็มาเป็นฝ่ายเทข้าวนะครับ ให้พ่อเฒ่านะครับ แล้วก็ฝ่ายขับรถตีนะครับ ตีข้าวนะ เป็นนาหว่านนะครับผม นาหว่านใส่เครื่องทุ่นแรงคือรถไถนะครับ ในการทำเป็นหลักนะครับ จะบ่เหมือนนาดำนะครับ ไถกลบ 1-2 รอบนะครับ แล้วก็หว่าน แล้วก็ตีข้าวรอฝนนะครับ ตีข้าวแห้งนะครับ บ่แม่นตีข้าวเปียกนะครับ ถ้าเป็นภาคกลางนี่ก็สิตีข้าวเปียกนะครับ เอาข้าวไปแช่น้ำให้มันออกก่อน แล้วก็จั่งมาหว่านนะครับ แล้วก็หว่านในนาเปียกๆ นะครับ นะ สำหรับภาคกลางนั่นคือน้ำพร้อมนะครับ แต่นี่อีสานบ้านเฮาครับ น้ำบ่พร้อมนะครับ ต้องเป็นตีข้าวแห้งนะครับผม หว่านข้าวแห้งแล้วก็ตีกลบไว้รอฝนมานะครับ มันก็แตกหน่อขึ้นมาเองนะครับ สำหรับเฮ็ดนารูปแบบใหม่ทางภาคอีสานเนาะครับเนาะ มันก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ เป็น 10 ปีแล้วนะครับ บางหม่องบางพื้นที่ก็ยังดำอยู่ ก็บ่เป็นหยังนะครับ มักไผมักมันเนาะ แล้วแต่พี่น้องเฮานะครับ นะ อันนี้ก็มาบรรยากาศให้เบิ่งครับ ท้องไฮ่ท้องนานะครับ ทางหลังนี่ก็ปลูกหญ้าครับ เลี้ยงงัวนะครับ งัวไฮ่ปลายนานะครับ ปลูกหญ้านะครับ อนาคตนะ คันมีเหื่อมีแฮงก็อาจจะเฮ็ดเป็นโฮมสเตย์นะครับ ให้นักท่องเที่ยวมาเบิ่ง เพราะว่าทางนั้นเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ยามฝนมาเสียง อู้ ดังดีครับ เสียงน้ำไหลนะครับ บ่แม่นน้ำตกนะครับผม นะ ก็คงสิปรับปรุงต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับ อาจจะเป็นโฮมสเตย์นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาครับ ด้านพุ้นก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวนะครับ ตอนนี้มีงัวอยู่ 12 โตวนะครับ อนาคตอาจสิเลี้ยงแกะนำบ่จักนะครับ นะ ก็ไปเรื่อยๆ นะครับผม ท้องไฮ่ท้องนา อีสานบ้านเฮานะครับ ส่งทางพุ้นก็เป็นป่าหน่อไม้นะครับ นะครับ หน่อไม้หลายนะครับ อยู่นี่ก็หน่อไม้หลายคือกันนะครับ หน่อไม้หนาม นะครับ มาให้เบิ่งบรรยากาศนะครับผม อัปเดตกันไปเรื่อยๆ นะครับ นะ ตามวิถีชีวิตนะครับ บรรยากาศแลกเปลี่ยนนะ ความอุดมสมบูรณ์นะ หรือว่าบรรยากาศอื่นๆ นะครับ ก็เอามาลงช่องนะครับ เพื่อให้คนได้เบิ่งนะครับ บ่ได้อยู่ซื่อๆ เพราะปานใด <laughs> นะครับ ตอนนี้ข้าวเบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเติมข้าวนะครับ เดี๋ยวจะได้เอาข้าวเติมให้เพิ่นก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ